กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ และวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกัน ทีมงานเพิ่งอัปเดตมาเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบของเวลาประเทศไทยในวันที่ห้าธันวานะครับว่าบ่อใหม่ที่จะมาถึงที่เพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วก็คือบ่อยูเครนนะครับจะเข้ามาแทนที่บ่อเลเวลสี่สิบหกนะครับ ก็คือสรุปแล้วบ่อ สี่สิบหก Akuba River ในรัสเซียก็จะถูกเอาออกไปนะครับ แล้วก็จะเอาบ่อนี้เข้ามาแทนในตำแหน่งเดียวกันเลยในเลเวลเดียวกันก็คือเลเวลสี่สิบหกนะครับและรายละเอียดก็ถูกเปิดเผยมาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งสปีชีส์ปลานะครับทั้งเรือต่างๆและการตกปลาต่างๆและสถานที่วาร์ปต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของชนิดปลาใหม่ที่จะถูกนำเข้ามาด้วยจากเดิมที่ปลาเก่าที่มีอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันบ่อเลเวลสี่สิบหกมาใหม่นะครับคือบ่อนิโปรริเวอร์นะครับ map ก็จะเป็นประมาณนี้พร้อมจุดวาร์ปสี่จุดนะครับทุกคนก็จะมีจุดวาร์ปจากจุดเช่าเรือนะครับมีทั้งหมดสี่วาร์ป map ก็มีความมีรูปร่างเหมือนคองโกอยู่เหมือนกันนะ มีความลึกลับซับซ้อนเหมือนคองโกเหมือนกันมีเกาะเล็กเกาะน้อยเต็มไปหมดนะครับ สาระสำคัญที่เพิ่มเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็คือในจุดต่างๆนะครับในสภาพแวดล้อมของเกาะนะครับก็จะมีสัตว์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาน่าจะเพื่อความสวยงามเช่นก็จะมีม้ากินหญ้าอยู่เดินไปเดินมาอะไรแบบนี้แล้วก็มีฝูงแกะมีฝูงเป็ดหรืออะไรทำนองนี้นะครับเพื่อให้เราเสพบรรยากาศบ่อใหม่ๆเนาะก็น่าจะประมาณนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงส่วนของเรือกันบ้างนะครับเรือเช่านะครับที่ทีมงานเขาให้มาจะเป็นเรือที่สามารถวางคันเบ็ดได้สองคัน นะครับวางคันเบ็ดได้ที่ท้ายเรือสองคันซ้ายและขวาแล้วก็สามารถขับเรือไปด้วยตกไปด้วยได้นะครับเหมือนอารมณ์แบบ trolling นะครับ เป็นระบบแบบ trolling น้ำจืดละมั้งนะ ดูจากรูปภาพนะครับ และในส่วนต่อไปก็คือส่วนของสปีชีส์ปลานะครับแล้วเขาบอกว่าปลาหลักๆก็ยังอยู่ปลาดุกเวลนะครับ Northern Pike หรือแม้กระทั่งสเตอร์เจียนเบลูก้าก็ยังอยู่นะครับในบ่อนิโปริเวอร์ของยูเครนนี้ก็ยังอยู่เหมือนยกปลาทั้งหมดจากบ่อรัสเซียมาไว้บ่อนี้เลยนะครับแถมยังเพิ่มปลาใหม่มาอีกเจ็ดชนิดนะครับเจ็ดชนิดเดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกกันนะครับชนิดแรกจะเป็น White Eye Bream นะครับเป็นปลาบีมชนิดหนึ่ง นะครับเป็นปลาบีมตาขาวแล้วกันนะครับ White Eye Bream ชนิดที่สองจะเป็น Common Nash อารมณ์เหมือน Common Loach นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับดูรูปรูปทรง ไม่ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ อ่ะชนิดที่สามนี้น่าสนใจนะครับจะเป็น sterlet นะครับเป็นสเตอร์เจียน sterlet เป็นสเตอร์เจียนเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งสเตอร์เจียนตัวนี้มีในเกมอีกเกมหนึ่งนะครับก็คือ The Fisher นะครับ The Fisherman Fishing Planet นะครับ เกมที่ถูกอีกทีมหนึ่งซื้อสัญญาไปห้าปีเพื่อทำต่อนะครับเดี๋ยวสัญญาหมดลิขสิทธิ์ก็น่าจะกลับมาหาทีมงาน Fishing Planet โดยตรงนะครับเกมนั้นก็คือเกมที่เสียเงินนะนะ sterlet นะครับสเตอร์เจียนมีสามไซส์เลยมี Common Trophy Unique นะครับต่อไปก็จะเป็น European Weatherfish นะครับหน้าตา ประหลาดประหลาดนะ ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเคยเห็นที่เกมตกปลาเกมไหนเลยนะครับน่าจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับต่อไปก็จะเป็นอ่า Chinese Sleeper นะครับเป็นตัวเหลืองๆตัวนี้มีทั้ง Common และ Trophy นะมีความคล้ายคลึงกับ Luffy ด้วย นะครับ Luffy ที่ที่มีอยู่ในบ่อสี่สิบหกอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อไป จะเป็น Black Sea Loach นะครับ เป็นปลาลอตหลังดำละมั้งนะ ดูจากภาพนะครับ ต่อไป Azov Shad นะครับ เราจะอ่านว่ายังไงดี Azov Shad Azov Shad มี Common กับ Trophy มีแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับ ปลาใหม่ ประมาณนี้เนาะ ปลาใหม่ เจ็ด ชนิดก็มีแค่นี้แหละครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของบอสนะครับ หรือ Monster Fish ประจำบ่อ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่า Monster Fish ประจำบ่อ สี่สิบหก ก็คือ Sturgeon Leviathan นะครับ หรือรูปร่างหน้าตามันก็เหมือน Sturgeon Beluga นั่นแหละนะครับ แต่ตัวประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเนาะ ก็คืออัปเดตนี้ map นี้นะครับ Sturgeon Leviathan ยังคงอยู่นะครับ บอสยังอยู่ บอสตัวนี้ยังอยู่นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทำผ่านไปแล้วทำเสร็จไปแล้ว หลังจากอัปเดตนี้นะครับ ทีมงานเขาบอกว่าสเตอร์เจียนบอสตัวเนี้ยจะกลับมาให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถกลับไปทำบอสบอสสี่หกได้อีกครั้งหนึ่งในนามของชื่อใหม่คือนิโปริเวอร์ที่ยูเครนนะครับ สามารถทำได้อีกรอบหนึ่ง แถมยังมีบอสเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ บ่อนี้จะเป็นอีกบ่อหนึ่งที่มีบอสสองตัวนะครับ หลังจากบ่อทะเลที่เคยมีมาแล้ว ไม่นับบอสทวีปปิรันย่านะ เพราะว่าเป็นบอสที่ไม่ได้ประจำอยู่บ่อไหนบ่อหนึ่งนะครับ โอเค บอสที่นำเข้ามาใหม่นะครับ จะมีชื่อว่า Thorn Ripper เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นปลาอะไรนะครับ จะมีความใกล้เคียงกับปลาปลาที่มีอยู่จริงชนิดไหน ทีมงานก็เปิดเผยออกมาแล้วว่าสิ่งที่จะจับเจ้า Thorn Ripper ได้เนี่ย จะเป็น Wasp Walker นะครับ ขึ้นชื่อว่า Wasp Walker ก็อาจจะเป็นเหยื่อปลอมแน่นอน พ่วงท้ายว่า Walker นะครับ ก็อาจจะเป็นเหยื่อปลอม เหยื่อปลอมชนิดหนึ่งนะครับ Wasp ในที่นี้อาจจะมีความเป็นตัวต่อเป็นแมลงชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นเหยื่อปลอมผิวน้ำแน่นอนเพราะเป็น Walker นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบอสจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ สำหรับบอสตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องราวของเหยื่อที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แต่ยังไงก็ตามเหยื่อเก่ายังคงอยู่นะทุกคน เหยื่อเก่ายังคงอยู่นะครับ เหยื่อต่างๆที่มีขายในบ่อ สี่สิบหก เก่ายังอยู่ และเพิ่มเหยื่อใหม่เข้ามานะครับ เหยื่อสดจะเป็น สอง ชนิด สาม ชนิดนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ชนิดแรกนะครับ จะเป็นหมูสามชั้นที่ถูกเรียกว่าซาโลนะครับ จะเป็นสามชั้นหั่นเป็นชิ้น มีมันแทรกมีเนื้อประมาณนั้นเนาะ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น Mole Cricket นะครับผม หน้าตาเหมือนแมงกะชอนบ้านเรา เป็นแมลงตัวเล็กๆ ชนิดที่สามนะครับ เป็นเหยื่อสดชนิดสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ก็จะเป็น Crawling Worm นะครับ Crawling Worm ก็จะมีความคล้ายคลึงกับไส้เดือนดำบ้านเรา มีความหนึบหนึบ worm นั่นแหละ worm ก็คือหนอนทั่วไปนั่นแหละครับ เหยื่อปลอมที่ถูกเพิ่มเข้าใหม่นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ชนิด ชนิดแรกจะเป็นอ่า Cicada Spoon นะครับ Cicada Spoon ก็จะดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยมันหน้าตาเหมือนเหมือน crankbait เหมือน jerkbait นะ แต่จริงๆแล้วมันเป็น spoon นะครับ ถูกรวมอยู่ในหมวดหมู่ของ spoon Cicada ก็น่าจะเป็นจักจั่นนะครับ จักจั่น spoon จักจั่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เหยื่อปลอมชนิดที่สองที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Twiggy Runner นะครับ หน้าตาเหมือนเอ่อ Hatchet Runner นะ ถูกไหม คล้ายๆกันนะครับ น่าจะอยู่ในหมวดหมู่นั้นนะ ผมว่านะ อ่าชนิดที่สามที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Wicky Walker นะครับ Wicky Walker หน้าตามีความคล้ายคลึงกับไปทางอธิบายไม่ถูกนะครับทุกคน หน้าตา ประหลาดประหลาดปลายตัดเหมือน Major Popper หรือ Popper นะครับ ชนิดที่ สี่ ชนิดสุดท้ายนะครับ ก็คือ Bionic Slug นะครับ Bionic Slug ก็คือดูจะอธิบายรูปทรงมันยังไงดีอ่ะ มันยึกยึกยืยยืยอ่ะ slug ก็คือทากนะครับ ตัวทากเนาะ Bionic Slug ไม่รู้จะเอาไว้ใช้ตกอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนบ่อมาแล้วกัน ต่อไปสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งก็คือ Thorn Jighead นะครับ จะเป็น jig head ที่หน้าตาแบบเนี้ย เนาะก็หัวตะกั่วเหมือนกันนะแต่ดูมันเป็นเหลี่ยมๆแปลกๆนะครับ ทางด้านของเหยื่อปลอมกับอุปกรณ์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น ground bait เหยื่อ ground bait ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มีเหมือนจะมีทั้งหมดประมาณสี่ซองนะครับสี่ซองสี่ถุง อย่างแรกเลยก็คืออ่า gingerbread นะครับ ก็ขนมปังรสขิงประมาณนั้นเนาะ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็จะเป็นซองน้ำหนักสามกิโลตามภาพนะครับ ถูกเรียกว่ามามารีห้าปะ มามารีห้าวอลนัทนะครับ ในซองเขียนไว้ ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สามก็จะเป็นซองเหมือนขนมเลยนะครับ corn stick น้ำหนักหนึ่งกิโล และชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ Geyser Moulinex Bacon Milk นะครับน้ำหนักหนึ่งกิโล เป็น milk แต่ทำไมถึงเป็นซองทำไมถึงไม่เป็นขวดนะครับ อาจจะเป็นผงหรือเปล่า ดูจากรูปแล้วเหมือนเป็นผงเนาะ ตามนี้นะครับทุกคนสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ในส่วนนี้นะครับของบ่อ สี่สิบหก ที่จะถูกเข้ามาใหม่แทนที่บ่อเดิม ก็คือ Akuba River นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้ใครยังไม่ได้เข้าไปตกบอสบ่อ สี่สิบหก ผมว่ารีบไปตกซะก่อนนะครับ ก่อนบ่อนี้จะมานะ ถ้าบ่อนี้มาเราจะเสียเหมือนเราจะเสียโอกาสนะครับ เหมือนเราจะได้ทำบอสแค่รอบเดียวนะ ถ้าอยากทำบอสสองรอบไปทำมาก่อนตอนนี้เลย ใครที่เลเวลผ่านมาแล้วนะครับ สี่สิบหก นะครับ กลับไปทำบอสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพอบ่อนี้มาจะได้ทำอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาใหม่ในบ่อเลเวล สี่สิบหก Dnipro River ที่ยูเครน ก็น่าจะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ยังไงก็รอให้บ่อมา เดี๋ยวเราไปเจอกัน เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.